อ้าวสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาเปิดกล่องเจ้า dinosaur ตัวนี้กันครับ นี่เป็นเจ้า dinosaur อะไรรู้ไหมครับเพื่อนๆ เอาละครับ โอ้ dinosaur ตัวนี้พังนะครับพัง มันไม่สามารถวิ่งได้มันต้องกด
Parasaurolophus.
ไว้นะครับโอเคเราดูตัวอื่นกันดีกว่านี่ ตัวนี้ครับเป็น crocodile จระเข้นั่นเอ
Crocodile.
ง ตัวนี้ก็เป็น crocodile อีกหนึ่งตัว นี่ก็ tiger เสือครับ
Tiger.
เสือ เสือน่ารักมาก อันนี้ก็
Okay.
elephant ช้าง
Elephant.
นี่ dog สุนัข
Dog.
แล้วก็ตัวนี้
Okay.
Velociraptor.
Raptor ก็ elephant คิงคอง นี่เป็นเจ้าคิงคองสีแดง โอเคครับสำหรับนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย